พวกคุณอยู่นะ
ข่าวใหม่
อุ้ย Colossal Battle
อ๋อ
ของคนที่เปิดคาสิโน
เฮ้ย ซินเกลียดอีเวนต์นี้มากเลยอ่ะ
ผู้ชนะ Handsome Prize อาเซียน
อุ้ยอะไรอ่ะ ฮึด
Tournament Order
โอ้โห อะไรวะน้า
โอ
ฮะ
โปรดเลื้อกหนึ่งคนที่จะสู้ด้วยอ้าว
อ้าวไม่เลือก
เฮ้ย
อ้าว
ด้วย
เฮ้ยโทษโทษโทษ
อ้าว
อ้าว
ซิ
อ้าว
เอาเลย
นลืมดู
ซัดกันแล้วอ้าว
อ้าวคุณซีน คุณซีนทำอย่างนี้กับผมได้ไงครับ
ซินลืมดูซินลืมดูซินขอโทษ
ครับ
โดนแน่ฮะ
โอ้ย
โดนแน่ฮะ อือพลังเวทไงล่ะ
ไล่เวท
เฮ้ยไม่แล้วไม่มีโล่ป้องกันด้วยนะ
จวบ
เขาดูดเลือดเหรอ
ดูเดือน
โอ้160
อืม
เฮ้ยแต่คุณอายุตะเขาไม่ดูไพ่อ่ะ
เฮ้ย
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่มันจะได้จบเร็วๆค่ะ
อืม
นี่นะนี่นะ
อ๋อจะได้จบเร็วๆโอเคก็ดีเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า
เพเดส
อ้าว passive เด้ง
เอ้า
passive เด้ง
passive เด้ง
อ่า เดิม
จะบอกเขาสิทำงาน
เออ passive ทำงานอีกแล้ว
อีกแล้ว
passive
ยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ
ไม่คุณตีก็ต้องฆ่าคุณคามิแหละ
เอาเลยครับ อ่ะ ถ้าคุณไม่จบผมจบเอง
เอา
ปิ้วยิงอ่ะหน้า
นี่นะ
อุ้ยท่าเคาน์เตอร์สวยมาก
Round two. Fight.
ตีกับซินก่อนตีกับซินก่อนอ่ะเดี๋ยว โอเค
หน้าไม้กับหน้าไม้
เดี๋ยวซิน defense ให้อย่างนั้นนะ
คุณจะ defense หรือคุณจะเคาน์เตอร์
defense ค่ะ defense
เพน่าจะหมดแล้ว
passive ก็เด้งอีก
ไม่เพคงหมดแล้วแหละ
passive เด้งอีก
มันไม่ได้สามรอบติดดอก
ไม่ passive มันเด้งได้เรื่อยๆ
อ้าว
นั่นแหละ
นี่อ่ะ
คือคิดมันคิดจะทำงานมันก็ทำงานครับไอ้ passive บ้าน
อย่างชอบ
มาดูพัสสิจะเล่นอีกรอบไหม เคาน์เตอร์ได้เลยคุณ
ตีผมตายไปเลยครับ
เอา
ผมไม่อยากเห็น passive เด้ง
เดี๋ยวมันไม่จบ
เออ
ไม่จบเสียเวลา
A few moments later.
รอบสุดท้าย
เอาละครับผู้มี passive เด้งตลอดเวลาปะทะกับคนที่แข็งแกร่งที่สุด
คุณซีนเรามี passive อย่าไปกลัว
โอ้โหเหมือนเขารู้เลยอ่ะแบบ
เฮ้ยเหมือนมันรู้เลยอ่ะ
น่าจะต้อง attack อย่างเดียว
ใช่ค่ะมันรู้
โอ้โหแต่อันนี้ดูยังไงก็
คุณซีนเรามี passive อย่าไปกลัว
อุ้ยอุ้ยมัน
แต่จะทำงานหรือเปล่าอีก
อุ้ยเท่
ต่อยรัว
เรื่องหนึ่ง
จังอ่ะ
มาก
ตึบตับโบะ
พัสสิจะทำงานไหม
passive เด้ง
โอ้โห
วิ่ง
ตลอดไป
ตลอดไปไม่จบหรอกวันนี้ไม่จบหรอก
Always.
ยิงทีละ
คุณซีนต้องเป็นแชมป์แล้วคุณซีนต้องเป็นแชมป์
ใช่แล้วแชมป์ได้อะไรอ่ะ
ความหวังของหมู่บ้าน
ตอดเอาก็ได้ แต่สลีปโบยังไม่เคยทำงานเลยนะ
เออสีโบยังไม่ทำงานเลย
<chuckles> อุ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียว
มันคือสลิปโบจิ
โอกาสน่าจะน้อยมากในระดับหนึ่ง
เคาน์เตอร์อย่างเดียวเลยครับพี่สิ
โอ้แต่เราไม่มีโล่
จะทำงานอีกรอบไหม
เออ
แต่สีจริงไม่ทำงานแล้วมั้งซินว่า
passive เด้ง
อุ้ยชนะแล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ย
ชนะยังไงก็ชนะแล้วเนี่ย
คุณจิวชนะ
ชนะแล้วเนี่ยโอ้โห
ยังไงก็ชนะ
โทษนะ
ต่อยอย่างเดียวเขาต่อยอย่างเดียวเลยอ่ะ
เนี่ย
ไอ้ passive
ไม่ประเด็ นคือ passive เด้งบ่อยเฉพาะในนี้ด้วยนะ
โอ้โ
ในข้างนอกไม่เห็นเด้ง
เอามา
หผมว่า
อย่างนี้
passive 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 เอามา passive
ไม่แล้วแหละไม่แล้วแหละ
เอา
เอาจบเอา
ไม่แล้วอู้เสียดายอ่ะอีกนัดเดียวเอง
จบแล้วอะไรวะ
ไม่คืออันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะโกง มากๆ
อืม
โกงโกงมันเด้งมันเด้งคือมันไม่มี
โกง
limit ครับมันเด้งได้เรื่อยๆอยู่ที่ว่า